ชนตลอดเลย
ว่าจะไม่มี เพียงใครๆก็ไม่สำคัญ
ฉีดวัคซีนมาไม่มีผลสำหรับคุณสวนพริกนะคะ
เธอก็พอ
คุณสวนพริกพร้อมเล่นอีกแล้ว
ฉัน โชคดีที่มีเธอ
ฉีดวัคซีนไป2 เข็ม
และขอเกิด
ทำอะไรเขาไม่ได้เลย และไม่สามารถทำอะไรเขาได้ทั้งนั้น
ทดแทน อยากทำให้
ชนอีกแล้ว เดี๋ยวเอาแมวแพ็คกล่องเลย
เกินไป
งงงงงง
ได้ฝัน
เอาแมวแพ็คกล่อง แพ็คกล่อง แพ็คกล่องเลย
เออแพ็คเลย
ทำเป็นแหนมแมวเลย แหนมเนืองแมว
แพ็คเลย
แหนมเนืองแมว อันนั้นน่ะ
โอ้ตัวใหญ่เกินแพ็คไม่ได้ โอ้ยแพ็คหนูไม่ได้โอ
ย่ามีอะไรให้วันช่วยอีกไห้มครับ
แพ็คหนูไม่ได้
แล้วย่ามีถุงยางให้ย่าอีกไหมครับ
ตัวใหญ่เกินแพ็คไม่ได้
โอ้ จับพริกแพ็คเลย อันนี้เป็นแหนมเนืองนะคะ แหนมเนืองหมู ต่อไปจะเป็นแหนมเนืองแมว เพราะจะเอาแมวแพ็คกล่อง เราจะหยิบแมวไปแพ็คกล่อง เดี๋ยวนี้
กัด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 มือเหรอ กล้าเหรอ
เล่นเล่น
ฮะ
โอ้โห
แม่เอ็งอะ เขาบังคับให้เอ็งมาขอตังค์ย่า
อันนี้นะคะแหนมเนือง ต่อไปเราจะกินแหนมเนืองแมว <laughs> ตัวแน่แน่ เอาแพ็ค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 เลยแพ็คแพ็คเลยแพ็คเลย
กล้าเหรอ
วันไม่กล้าหรอกครับ
กล้าเหรอ
หลวงตาสอนไว้ว่า
กล้ากัดพี่เหรอ
เงินทองเป็นของหายาก ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงานแลกหาเงินครับ
โอ้จะเล่นพี่กุ้งจะเล่นให้เขาเล่นก่อน
ไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วก็ได้เงินหรอกครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีลังกาเลย
เอ็งก็ลองมารับจ้าง ปู่กับย่าทำ
ไอ้แซบ
ครับ
โอ้โหมีกัดมีกัด
วันเอ้ย
พังหมดแล้วลูก
แค่เอ็งบอกปู่นะ ว่าขอตังค์ไปซื้อหนังสือไปซื้อเสื้อผ้าปู่ก็ให้แล้ว
จับแพ็คเลยจับแพ็คจับแพ็ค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 ตาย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 
การโกหกคนเสียไม่ดี วันโกหกปู่กับย่าไม่ได้หรอกครับ
แพ็คแมวแพ็คแมวแพ็คแมว <laughs> ออกไม่ได้แล้ว ตายแล้วออกไม่ได้แล้ว
ไปอยู่กับพี่ซอไป
ออกไม่ได้แล้ว
ไปอยู่กับพี่ซอไป
จ้าเอ๋ออกไม่ได้แล้ว
ฮะ
อันนั้นนะสนใจที่ไหนโดนแพ็คไม่สนใจเลยเนี่ย
เอ้ยอยู่กับพี่ซอไปอยู่กับพี่ซอไป
โอ้โห
โอ้โห้
โอ
เปิดแนบเลย
ที่นอนไม่นอนนอนในกล่องดูมัน นอนในกล่อง คนถ่ายค่ะคนถ่ายอ้วนนิดนึงไม่ได้อ้วนนิดอ้วนมากๆโอ้ย
ผู้ใหญ่ไม่ได้หรอก